พี่น้องเขาหั่นเนื้อแล้วพี่น้อง เพี้ย บีพี่น้อง ใส่ลงไปโลดหั่น ข้าวคั่วข้าวคั่ว อันนี้ก็แก้ข้าวพี่น้องสองคือกันใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืม มื้อนี้บ่ต้องใส่หยังหลายเลย เพราะว่าหิวข้าวพี่น้องเอ้ย อืม สวัสดีค่ะแซ่บเสยสูมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยพี่น้องพู้นน่ะดู เนื้อสดสด พู้นน่ะใจแมงวันก็ยังอยากนำพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ เป็ดก้อยขมเด้อพี่น้องมื้อนี้ก้อยขม แซ่บพู้นน่ะเบิ่งดูมีเพี้ยพี่น้องเพี้ยเพี้ยขมขมนี่นี่พู้นน่ะดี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 พี่น้องดีพู้นน่ะ โอ้ยมีหอมพี่น้องหอมหอมหั่นมาแล้วเรียบร้อย หั่นมาแล้ว พู้นน่ะอันนี้ก็สิเอามาโรยหน้าหอมโรยหน้าพี่น้อง หอมก็สิอันนั้นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหอม บ่ค่อยงามบ่งามคือคนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ป้าเฮาสิไปเฮ็ดลาบไปก้อยกันพี่น้องไปเฮาไปคนก้อยกันพี่น้องเอ้ย มาบาดนี้ คุณนะแนวคนข่อยน่ะพุ่นน่ะสะใจบ่ มา ใส่ลงไปเลยพี่น้อง อืม ตับตับตับ พุ่นน่ะ ตับพี่น้องตับ โอ้อวดตัว บาดนี้เฮาสิมาใส่เพียกันพี่น้อง เพียพี่น้องเพีย ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้องเพียก็ได้ ใส่มันลงไปโลดนะ แน่ใดมันสิแซ่บเนาะ พุ่น หวาน บีพี่น้อง ใส่ลงไปโลดหั่น พี่น้องข้าวคั่วข้าวคั่ว ใส่ลงไป สองช้อนพอ บ่พอเราใส่ใหม่พี่น้อง เอาแต่ผู้มักเด้อ มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ก็แก้ข้าวพี่น้องสองคือกันพี่น้อง นางเอกของเราเด้อพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่น้อยก็สิบ่แซ่บ เพราะว่าเราเฮ็ดอาหารรสจัดพี่น้อง น้ำปลาพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เราใส่เพียส่ำใดเราก็ใส่ประมาณส่ำนั้นล่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิไปตัดให้มันตัดกับขม นิดนึง มาบัดนี้เรา ไปเลย อืม นี่พี่น้อง อืม เพี้ยหน่อยพี่น้องเพี้ยหน่อยเพี้ยหน่อยเพี้ยหน่อยใส่เพี้ยอีกก่อน โกน อืมนั่นล่ะเห็นบ่ มาบัดนี้บักพริกเฮา พริกสดค่ะใส่ลงไป หอมพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง อืม หอมก็มีต้นหอมอันหอมป้อมพี่น้อง อืม มันนี่บ่ต้องใส่อย่างหลายเลย เพราะว่าหิวข้าวพี่น้องเอ้ย อืมนี่ล่ะพี่น้อง นี่ อืมหอมหอมหอม โรยมันลงไปพี่น้อง อืม นี่ เราก็บ่ต้องคนแบบอันนั้นหลายนี่ได้แล้วนี่ ไปพี่น้อง ไป ไปบาดนี้สิพาไปกินบาดนี้โอ้ยแต่แซ่บให้ มาพี่น้องแล้วเราได้บาดนี้ก้อยเฮา โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง พูนะเบิ่ง พูนะพี่น้อง เบิ่งสิเทให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม พูนะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องพายของเขามาซุ่มกันบัดนี้พี่น้อง เอา บาดนี้ กระเทียมพี่น้องกระเทียมโรยลงไปเลย เปียพริกเข้าน่ะ พูดน่ะ ใส่ลงไป มา มาบัดนี้พี่น้องมา กิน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  ฟาด น้ำลายไหล บ่แม่นหยังได้หิวเข่าว หิวเข่าวหิวเข่าว พูดน่ะว่าหิวบ่หิวพี่น้อง เต็มติ๊บ มาเด้อผู้ใดสิกินน้ำน่ะ อย่าว่าบ่ฮ้องเด้ เอาเลยเด้อบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดนะพี่น้อง โอ้ อืม อืม โอ้แซ่บแซ่บ ตับ อืม โอ้ มีแห้งด้วยพี่น้องเลยหิวหิวมากินอ่ะ ว่ะ โอ้ยก้อยเพี้ยแท้เด้พี่น้องขมคักขมแน่ ขมแซ่บบ่แม่นขมอันนั้นเด้ ผักข้าวท้องพี่น้อง อืม ว่ะ อืม อืม กระเทียมพี่น้อง อืม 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 ก้อยเนื้อเนี่ยมันเข้ากันดีๆแท้ๆเลยนี่พี่น้อง ผักขาวทอง อืม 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 ปาด โอ้ยคือคุยยากแท้ล่ะ ว้าย อืม อืม โอ้พี่น้องคำนี้ข่อยสิบ่ตาเหลือกงอมมึงเนาะ อืม อืม มันกลืนน้ำลายมันข่อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี อืม ว้า เอาอีกก่อนนะ อืม โอ๊ย ผู้ใดอยากกินน้ำน้อง อืม อืม โอ้หิวข้าวแห้งหลายพี่น้องบ่ได้ชวนผู้ใดคุยเด้อมื้อนี้เด้อ อืม กระเทียม อืม ตับพี่น้อง ตับอยู่พี่ โอ้พี่น้อง คักคักคัก พูดล่ะ อืม กระเทียมพี่น้อง ตับอืม ไปพี่น้อง อิ่มละบาดนี้ อิ่มคักอิ่มแน่ อู้แซ่บอีหลีพี่น้องก้อยขม เพี้ยขมๆบาดนี้ ดีพร้อมมันเลยของแท้ สำหรับมื้อนี้ พ้อกันแค่นี้เนาะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ แซ่บเสยสูสิขอไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า แซ่บเสยสู